ใบ
5,000
สองชัดๆสองกล่องเป็นยังไง
ครับ ก็ เป็นปึกเลยครับเนาะผู้เพิ่นซื้อได้ก็ได้ ขอให้มาเด้อครับเด้อ เพิ่นสั่งมาเอาเพิ่นหยิบได้แนวเพิ่นมันคืองวดว่าหั้นเพิ่นนั่นผู้อื่นซื้อบ่ได้เพิ่นซื้อได้ผู้เดียวเนาะเจ้เพิ่นนี่ก็ได้ เออ
เจเพิ่นจัดมาได้เต้เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม
<coughs> เออ ว่าหั้นน่ะเพิ่นก็ซื้อได้ผู้เดียวครับผู้อื่นซื้อบ่ได้อันนี้ก็เป็นวาสนาของเพิ่นเนาะครับเนาะเอาเฮาก็ถ่ายอันนี้เป็นลอตเตอรี่ของเพิ่นเด้อครับเด้อบ่แม่นของแอดมินดอกของเพิ่นครับแอดมินน่ะไปถ่ายลงซื่อๆอา
41 เที่ยว49ที่ผมฝัน
โอ
โอ้ 49ก็จัดมาอันนั้นเพิ่นฝัน
้ 49 ผู้ติดตามเพิ่นฝัน
อืม
สามตัวบ่ได้จักตัวแม่นบ่
ได้แต่โทรกลับอีกจ้ะ
มี 91
ได้แต่ 491
เมื่อวานนี่ไป
941บ่มี
ซื้ออยู่ตลาดวันตาดได้อยู่สามตัวแต่ว่าได้ใบเดียว
ก็เลยเอาตัวกลับนี่ล่ะ
ป้าซื้อตัวใดจ้ะ
941นะครับ
โอ้941
เออได้อยู่
ได้ใบเดียวมีใบเดียว
อันนี้เป็น 491
โอ้มันเป็นโต๊ดเด้
มีแต่ตัวกลับ มีแต่ตัวโต๊ด
เอาบ่แน่นะ
<laughs> 491
มันสามตัวหน้าสามตัวหลังมันบ่อึดเด้รางวัลนั่นน่ะ
มันสิมาโตดมาเต็งแต่
จ้า
เออ
หามันมาในนี่เฮาก็เฮ้คือเก่า
คือว่างั้นก็ยังถูกบ่เป็นตาถูกยังถูกเนาะ
แม่นอยู่ผู้ใดก็ยังได้คักเนาะ
ใบเดียวหนึ่งก็ได้ นั่นแหล้ว ผู้สิถูกก็ได้
741
เอา
โอ้ เพิ่นฝันอันนี้ผู้ติดตาม
49นะ
ผู้ติดตามงวดที่แล้วเพิ่นก็ ย่ำเงินแสนมาแล้วค่ะแตกมาแล้วค่ะงวดนี้ยานมันแตกล้านอยู่ค่ะ
<coughs>
ครับตอนนี้จะเอาลอตเตอรี่รถเนี่ย
อืม ออกแท้ยังว่านี่นะครับ
คักเลย
ฝันดีพร้อม
อันนี้เป็นเลข
อาจสิเป็นนี่ก็ได้จ้าอาจสิเป็น 24ล้านนี่ก็ได้นี่
อันนี้ เป็นเลขผู้ติดตามเหรอคะเนี่ย
<laughs> อืม โอ
สิประมาณอยู่บ่ว่าเพิ่นฝันเห็นศพเนาะลอยมางวดเมื่อกี้เพิ่นว่าฝันมาเห็นศพเดียว
้ อืมอืม
หมู่ก็มาขอนำมาล่ะได้คนละแสน
อืม
น้องผู้ไปนำมื้อวานเพิ่นฝันว่า อันปู่ให้ไปไห
บายใส่
ว้ศาลบ่รู้ว่าศาลอยู่ไสแต่แกบ่เคยไปจักเทื่อ
บ่เคยไปที่แรกเมื่อวานนี้
เพิ่นบ่เคยไปจักเทื่อเพิ่นไปเทื่อแรกเมื่อวานนี้ ปู่บอกว่า
เขามาเห็นคนร้ายหลาย
มาไหว้แล้วปู่สิให้เลขปู่เลยเขียนให้941บัดนี้
อืม
ถ้าเราแกให้เราบอกผู้ใด
แกก็เลยบ่ทันได้รู้ว่าบ่ทันได้บอกผู้ใดเลย
หือ ไหว้
ไปไหว้ศาลปู่แต่ว่าบ่รู้ว่าศาลปู่น่ะอยู่ไส
ปู่ ฝันบ่
ฝันจ้ะ
โอ้ความฝันเออเป็นความฝันเนาะ
ความฝัน
เราไปบอก
ปู่เลยเขียนเลขให้941ตั้งแต่ทันได้รู้ว่าเลขปู่สิปล่อยตัวใด
อืม
เออ
แกมาแต่อุดรคือกันขี่รถไป ก็เลยส่ง location ให้ว่าให้ไปดอนปู่ดอนปู่อยู่ไสพี่ส่ง location แหน่ก็เลยส่งให้เพิ่น
อืม
พอไปแล้วก็เลยเว้ากันเทิงรถว่า
อืม
ฝันว่ามาไหว้ศาลปู่ปู่เขียนเลขให้ว่าซั้น ก็เลยเขียนให้941ว่าซั้นพอเพิ่นมาปล่อยเลข ปู่
ขนลุกเลย
แกก็ขนลุก
โอ้ตัวเดียวกันเลยติ
ตัวเดียวกันจ้ะ
โอ
เป๊ะคักเป๊ะ
จาก
้
แน่
บ่เคยเห็นเคยเบิ่งแต่ในโทรศัพท์กับใน
ปานจับว่าง
อ
อืมแม่นใน
YouTube
าๆๆ
YouTube เนาะ
จ้าใน YouTube ติดตามใน YouTube ว่าศาลปู่เป็นจั่งใดก็บ่ทันได้เคยเห็นมื้อวานเลยพาเข้าไป
อืม
คือบังเอิญคักแท้เนาะ
เข้าไปข้างในเลยแก
เข้าไปในศาลเนาะ
แม่นจ้ะได้นั่งไหว้ก็เลยว่าโอ้ศาลที่หนูเห็นเป็นจั่งซี้ล่ะสีแดงแดงจั่งซี้ว่าซั้นเพิ่
โอ้
อื
นว่า
ม
คือเราฝันอยู่ติ
แม่นคือในความฝันว่าซั้นแกก็ขนลุก
โอ้ เราก็ได้เนาะ
จ้า
เป็นตัวเดียวกันเลยติ
มันก็ยังตรงกันคักแท้เนาะ
ค่ะ ครับ
ยังว่าปานจับว่าง
เพิ่นก็บ่เคยไปเที่ยล้วนว่าไปเก็บเห็ดชวนคนไปนำก็บ่ไป
โอ้ยเก็บเห็ด
แต่แกเก็บได้ผู้แกก็เลยไปผู้เดียวได้เต็มกะตาว่าซั้น
โอ้เต็มกระตานี่น่าสนใจ
ป๊าดโถ
ได้เต็มกะตาแล้วบัดนี้
เออ
ปู่ชวนไปบ่ไปนำจักคน
เออ
แล้วมื้อวานนี้แกชวนคนไปนำก็บ่มีไผไปนำแกจักคน
อืม
ก็ไปแต่ผัวกับเมีย
โอ้อั่นผู้ฝันก็ได้
เพิ่นฝัน
จ้าแม่นเพิ่นฝัน้แล้วยามมื้อเช้ามาเขาก็ได้ไปสองคนอีหลี
โอ อืม
บ่มีคนมานำเลยผู้สิมานำก็บ่มานำ
โอ้ แต่สิมาแต่เราสองคนนั่นแหล้ว
มันก็สิเอาแข็งๆคือนั่นตั่วติ
ก็เลยได้มานำกันเลยเว้า
ผู้เพิ่นเก็บเห็ดได้เนาะ
เพิ่นเลยเว้าความฝันให้ฟัง
อ้อ
วานนี้ทั้งรถ
โอ้ยให้มาแหน่
จ้า
ผู้นี้แกก็ดวงดีอยู่แกถูกเทื่อละ50,000ล่ะที่แกถูก
งวดว่างหั้นแกก็ถูกนำ
โอ
อืม
แต่ว่าบ่ได้หลายได้ผู้ละหมื่นหนึ่ง
้ โอ
โอ้
จ้า
้
เท่าใดก็เอาล่ะอืม
จ้าปู่เพิ่นให้มาเฮ็ดบุญนำเพิ่นก็มาเฮ็ดบุญนั่นล่ะพอเฮ็ดบุญแล้วแล้วปู่เลยท้วงว่างวดสิมานี่สิถูกเลขเด้อว่าซั้น
อืมนั่นล่ะ เออ
อืม
แต่ว่าทันได้ซื้ออยู่ปู่ว่าสิถูกแล้ว
โอ้
ครับ
โอ้มื้อนั้นบ่ทันได้มีเลขเนาะ
<laughs> ปู่รู้ล่วงหน้าแล้วติ
ปู่รู้ล่วงหน้า
โอ้ โอ้
โอ้ยเอาๆโอ้ยขนคิงลุกเลยครับบาดนี้งานเนี่ย
แล้ว มื้อวานเพิ่นก็เลยซื้อ มื้อวานเพิ่นเลยซื้อน้ำบักพร้าวเอาข้าวต้มเอาหยังมาสิมาถวายปู่ไปถวายอยู่พู้น
อยู่ดอนปู่ตาหนองบัวบานเนาะ
อยู่ดอนปู่ตาจ้ะ จ้า
โอ
อืม้
ยเราสิจั่งซั้นเนาะ ปู่ที่เนี่ยปู่ท้วงก่อนเลยเนาะ
ครับ
ไปเข้าฝันว่าซั้นจ้ะแล้ว
อื
ปู่
ก็
ม
แม่น
เข้าฝันยามมื้อคืนนั่นล่ะแล้วยามมื้อเช้าแกก็มา
ปู่สิไปบอกผู้ใดก็สิไปเด้อสิไปของเรา
เนาะแล้วไป
ไปเข้าฝัน
เพิ่นไปนิมิตเพิ่นเนาะ
เนาะ
ครับ
มันก็สิเป็นอั่น
ค่ะ
เคยทำบุญนำกันมาล่ะติเนาะเพิ่นจั่งสิ
อืม
จ้า
นั่นเนาะ
ครับจั่งมาพ้อกันในคนเราก็ได้มาพ้อกันง่าย
อืมเออแม่น เคยอั่น
ผู้ใดมีบุญเพิ่นก็สิดึงมาเฮ็ดบุญน่ะจ้ะ
ครับ
ถูกแล้วเราก็เฮ็ดนำเพิ่นคันผู้ถูกแล้ว บ่เฮ็ดก็แล้วแต่เพิ่นอันนี้ก็แล้วแต่ศรัทธาเนาะจ้ะเนาะ
อืมก็แล้วแต่ศรัทธาเนาะมันเป็นความเชื่อ
คันอยากได้อีกก็คือปู่บอกหั้นล่ะ
ครับผม
มีสัจจะ
อืม
ได้แล้วก็เฮ็ด
ผมก็ร่วมทำบุญนำเพิ่นก็ตั้งมื้อเอ็ดเพิ่นได้ละเมื่อวาน
จ้าเด้อ
โอ้ ปาดโธ่ปา
พ่อ
ปาดโธ่ปาดโธ่ว่า
ก็ได้
ที่
มาจั่งใดก่อค่ะ
หั้น
แรกเอามาให้แม่ร่างส่ง2,000เมื่อวานนี่เอาไป9,000ดอนพุตา
อื
โอ้
เมื่อ
ม
วันที่ใดบุจำบ่ได้
งวดว่าหั้นก็หมานกันล่ำคือกันล่ะติ
ครับ
โอ้งวดเมื่อกี้นี่ปลากะหมานคือกันได้หลายปานใดเกาะ
ทำบุญ
มันผมบอกกันซุมป้าเขาอยู่กรุงเทพนะเขาเลยถือกนำเขาเลยส่งเงินมาเฮ็ดบุญซอยนะ
อ๋ อ จ้ะๆๆเนาะเป็นสายไปแล้วเนาะ
ครับ เป็นเงิน 11,000อยู่ครับ
โอ้
โอ้แขนเลยเจ้าเนาะ
ครับ มันหลายคนบ่แม่นผู้เดียว
แต่
โอ้ยมันก็หลายคนมันจังสิแล้วเร็ว
นี่ก็ซ้ำเป็นสะพานบุญ
นั่นล่ะหลายคนล่ะมันค่อยเป็น
ซ้ำเป็นสะพานบุญตัว
ครับผม
ไปสิแล้ว
ค่ะ
เออ
งวดนี้ก็เมียนไปแล้ว
เมียนแล้วครับก็บอก
ครับมันก็ยัง
ก็เลยลงมาเรียนมาติดตามเบิ่งว่าได้เลขตัวใดแท้ๆแน่ๆมาฟังจากปากผู้ติดตามเพิ่นเอายืนยันฟันธงอีกเรื่องของแม่
โค้งโค้งสุดท้าย
เฮา
ครับผมเลข941ครับผม
941
ครับได้ล่าง98
ล่าง 98ชัดเจนนะคะท่านผู้ชมนี่อยู่ใกล้ๆนี่ค่ะ
ครับผม ครับผม ครับ
941ค่ะล่าง98เฮงเฮงเฮง
หาซื้อ
มื้ออื่นวัดผลเนาะครับเนาะวันที่16เข้าจ่อมาแล้ว วัดผล
โอ้เขาตามตัวนี่ มันสิว่า
941
บ้านเทิงพุ่นบ่
บันเทิงเนาะ
ยังเพิ่งของเพื่อนเราสามงวดเลย
941ล่าง
ห่วยไปเลย
98ครับเน้นย้ำครับ
เริ่มยาก
พรุ่งนี้มีเฮครับพรุ่งนี้มีเฮ พรุ่งนี้
คิดตรงกับญาติ
ตามสถานการณ์นะครับเนาะโค้งสุดท้าย มื้อนี้วันที่15แล้ว โค้งสุดท้ายแล้วครับ มื้ออื่นก็คือสิ มีโชคมีลาภนำกันเนาะ มื้ออื่นก็วันที่16ครับ ก็มาลุ้นไปนำกันว่า มันสิออก มาตรงๆหรือสิออกข้างบนข้างล่างก็ไม่รู้ครับ ก็มาเบิ่ง หอประทับร่างทรงเพิ่นเนาะ หอประทับร่างทรงเพิ่นก็กำลังสร้างครับกำลังตกแต่ง ไปเรื่อยๆครับความคืบหน้าก็ได้ ก็เหลือฝ้าเหลือหยังแน่ล่ะครับเหลือเดินไฟเหลือใส่ฝ้าใส่หยังครับ เพิ่นก็สิมีแนวสร้างหลายอย่างหลายแนว ที่แน่ก็เลขแม่ร่างทรง ครับคนถามเข้ามาหลายครับ 941ครับ ล่าง98ครับ อันนี้ก็เป็น อีกฝั่งหนึ่งกับเพิ่นก็สร้างครับสร้างโครงหลังคาขึ้นไปแล้วสำหรับ ผู้ที่เดินทางมาหาเพิ่นเนาะ พอได้หลบแดดหลบฝนเพิ่นว่า เพิ่นก็มีโครงการเฮ็ดหลายอย่างแล้วเนาะครับเฮ็ดไปเรื่อยละ อาศัยFC ละ ผู้มีโชคมีลาภอยากมาร่วมสร้างนำเพิ่นก็ ทักแชท add ไลน์เข้ามาได้ครับเด้อ แอดมินก็สิเป็นสะพานบุญเท่านั้นครับ เพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับเนาะ งวดนี้แตก3ตัวก็คือสิแล้วอยู่ดอกผมส่ง เอา
รอบข้างที่ยัง
รอบข้างเพิ่นเฮ็ดเป็นเหล็กกรงเหล็กค่ะจ้ะแล้วก็เป็นประตูเปิด
อ๋อ
โอ
ยามเช้า
้
เลย
คนไปกราบไหว้เนาะ
ครับ
ตัวเล็ก
กราบไหว้
อ๋อสิขึ้นกรงเหล็กอีกอยู่เนาะ
จ้า ค่ะน้ำขางน้ำข้างขาง
แล้วก็เท
ฮะ
หินล่าง
เทหินล่างแบบ
นี่ล่ะ
กันเลื่อน
กันลื่น
กันลื่น
ถ้าติดกระเบื้องมันลื่นครับ
ครับ
ปกติกระเบียงสิลื่นทำคนยาง
ครับผมเอางวดนี้
แล้วก็ มอง หม้องนี้ก็สิสร้างเพิ่มอีกเพราะว่ายามคนมาแล้วจ้ะมากราบมาไหว้ก็สิได้นั่งพักนั่งหยัง
โอ้หมองนั้นสิเฮ็ดเป็นเรือนรับรองบ่
จ้า แม่นจ้า
เป็นเรือนรับรอง
สิ
รับรองให้เพิ่น
ก่ออิฐขึ้นแล้วก็เทปูนแล้วให้คนนั่งนะจ้ะยามเพิ่นมา
นี่เนาะ
ยามคนมากราบมาไหว้มาหาปู่เนาะก็สิได้
เพราะว่า ผู้ใดอยากมาหาปู่ก็เพิ่นสิเฮ็ด
จ้า
นี่เพิ่นขึ้นไปแล้วค่ะท่าน
หม้
ค่ะ
ผู้ชม
องพักหม้องเซา
จะได้ติดพัดลมติดหยัง
มีสิเฮ็ดหมอง
หม้องพักหม้องเซาเนาะหม้องพักหม้องนั่ง
ไปให้สำหรับลูกศิษย์ลูกหาแหละค่ะผู้อยากมา หาเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่เพิ่นกำลังเฮ็ดแล้วค่ะ
เพิ่น ก็ สิสร้างหลายอย่างอยู่ครับเนาะเอาผู้ใดอยาก มีโชคมีลาภงวดสิมานี่ 3ตัวตรงๆก็
กำลังสร้างอยู่ค่ะ สำหรับเป็นหอประทับเพิ่นก็
จวดจ๊าดเด้อครับเด้อ
ขาดอีกหลายอยู่นะคะ
ครับสำหรับ
ป้าบ่ได้ติดเนาะ
หอประทับร่างทรงมื้อนี้ก็แอดมินก็ได้เดินทางลงมาครับเนาะ
สั่งจองไว้แล้ว แสนกว่านี่ล่ะจ้ะสั่งจองไว้
มีแผ่นยิบซับอยู่ครับเพิ่ม
ที่เนี่ยก็จะมีรูปเหมือนปู่ชีปะขาวแม่นบ่
ครับผม
แต่ว่ารูปนี้ต้องทาแม่เพิ่นบอกเทื่อนึงว่าสิเป็นรูปหน้าจั่งใดก็คืออันนี้ต้องท่าแม่เลา เป็นคนนั่ง
ต้องปู่บอก
คุยกับปู่จ้า ว่าสิหน้าแบบใดก็คือเพิ่นสิมาบอกอีกเทื่อนึง
ปูแล้วต้องรอไปก่อนปู
เดี๋ยว หน้ามนต์คนหล่อได้ยินเราว่าจั่งซั้นเด้มื้อนั้น
บอกได้มื้อนั้นเด้อ
เราบ่เอาเด้หนวดรุงรังเราว่า <laughs> เราสิเอาหน้ามนต์คนหล่อได้ยินว่าจั่งซั้นเด้มันสิมารูปแบบใดก็ ครับแต่มา เบิ่งนำกันน่ะรอเบิ่งไปเรื่อยๆครับผู้ใดสายบุญก็อยากมีร่วมนำเพิ่นก็ครับอยู่บ้านร่างทรงครับแม่ร่างทรงเนาะ เพิ่นก็นี่แหละก็สร้างอลังการอยู่ครับหอประทับร่างทรงเพิ่นก็ได้
ไป
ส่ำเรือนหลังหนึ่งพุ่นล่ะครับนี่ก็ได้
41นี่แหละ
มาเบิ่งแนวทางครับมาฟันธงว่า ผู้ติดตามเพิ่นให้ตัวใดแท้คนงงงวยอยู่ครับคนสงสัยหลาย
941
ให้941แต่ว่าไปหาซื้อได้นี่แต่141นั่น
ว้าว
ครับ
เลยก็ใช่
ในแต่ถ่ายมัน41
41เนาะ
อันเก่าออกหน้าหาบ่ได้เลย หายากหลาย แล้วก็สิมีตัว98นะครับมัน
โหจัดเต็มแล้ว98นะ
ครับผม98นี่มีอันนี้ชุดนี้4ใบ แล้วก็มาชุดนี้2
ที่เพิ่นให้แต่งวดพุ่นเนาะ
นี่2 ครับผม
ที่98
ครับ98นำไปก่อนเลย
ผู้หาซื้อได้ก็ใช้ได้แหละครับบารมีเนาะมันผู้ใดบ่ได้ก็บ่มี
ครับ ครับ ครับผม
หลายซุมหาซื้อบ่ได้ก็ได้ซุมจมก็หลายครับ
ครับ ครับ หลายโพด
ครับ ซุม FC อยู่ทางอื่นทางไกลเขาเจ้าก็ว่ามันเจอกับเลขดังเพิ่น หาซื้อบ่ได้
89สิมีนี่ล่ะ89สิมีแค่
โอ้เอาให้ออกมา
สองชุด
เน้นย้ำเลยครับ89นี่มั่นใจคัก
ครับ
มั่นใจ98
มันใจ98แต่ว่า89กันไว้6ใบ
เอาครับ เอาพอได้ลุ้นเนาะผู้ใด
ครับผม
มีโชคมีลาภนำเพิ่นก็ครับแบ่งปันเนาะ
ครับ
ที่แน่ๆเนาะบนเมื่อวานนี่ที่เพิ่นว่าให้นี่ เป็นตัวเลขอันใด
บนนี่เป็น941
941
ครับผม
บน941นะคะท่านผู้ชม
ครับ
ล่าง98
ล่าง 98เอา
ครับผม
เน้นย้ำครับ
ครับ
ชัดเจนครับ
เลขที่แม่แรง